ผมเชื่อตรงนี้ว่าคนเราถ้าไม่ลองก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจในรูปแบบร้านค้ารถพ่วงอาจจะไม่อร่อยนะคุณภาพของไม่มีแต่จริงๆแล้วของทุกอย่างคุณภาพเท่ากันหมดนะครับลองดูได้หมดครับผมจะอยู่ที่ฝีมือคนทำเครปเสนาไม่หล่อแต่อร่อย ครับสวัสดีครับชื่อนายปรีชาลิมปมานพครับปัจจุบัน 43 ปีครับ
ขายเครปมานานกี่ปีแล้วคะ
ปีนี้ปีที่ 19 ครับผม
ชื่อร้านอะไรคะ
ใหญ่เครปเสนาครับจุดเริ่มต้นคือว่าตอนนั้นระหว่างรองานครับพอดีอดีตภรรยาเขาได้ไปเจอร้านเครปร้านหนึ่งแล้วเขาคิดว่าถูกใจเขาก็เลยคุยกันถูกคอกับเจ้าของร้านเขาก็เลยสอนสูตรให้
ขายตั้งที่นี่มาตั้งแต่แรกเลยป่ะครับ
ขายอยู่ตรงอมรพันธ์ครับตอนแรกตั้งเป็นโต๊ะขายก่อนแล้วก็ขายอยู่ได้ประมาณ6 ปีแล้วก็ต่อเป็นรถพ่วงข้างออกไปขายหน้าเมเจอร์รัชโยธินก็ขายอยู่มานานพอสมควรปัจจุบันก็เลยเข้ามาขายอยู่ข้างในเพราะว่าเป็นระเบียบของคสช.เขาตอนนั้นไม่ให้ขายของริมทางขายที่นี่สู้หน้าเมเจอร์ไม่ได้ครับหน้าเมเจอร์นี่รายได้ดีกว่าได้ประมาณเท่าตัวเลยครับหน้าเมเจอร์ที่นี่มันก็จะต้องลดหย่อนตามค้าที่เดินอยู่ก็จะมีน้อยจะมีเฉพาะคนในหมู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยช่วงโควิดมารอบแรกกับรอบ2ก็ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าจะมีปัญหาคือว่ารอบที่3เนี่ยล็อกดาวน์คือคนไม่ออกจากบ้านมาคนก็จับจ่ายใช้สอยน้อยมากซื้อแต่แบบว่าเท่าที่จำเป็นคือขนมกินเล่นไม่ซื้อก็ได้อะไรประมาณนี้เขาจะซื้อของแบบว่าพวกอาหารหลักๆอะไรอย่างเงี้ย
รายได้นี่ลดไปมาก
หายไปครึ่งหนึ่งเลยครับผมจากหน้าเมเจอร์นี่หายไปครึ่งแล้วนี่คือหายไปอีกครึ่งหนึ่งอีกก่อนขายเครปครับทำงาน interior design ทำอยู่3 ปีตอนนั้นเป็นฟรีแลนซ์อยู่ครับแล้วก็นี่คือเราไปรับงานทำอยู่ที่บริษัทเพราะว่าเงินเดือนมันจะได้น้อยครับพอดีมาติดร่วงรับราชการทหารพอดีพอปลดจากทหารมาปุ๊บก็เริ่มขายของเนี่ยครับที่ร้านมีขายก็มีพวกมีหมูหยองมีแฮมมีไส้กรอกมีปูอัดแล้วก็มีหมูสับแล้วก็มีซอสพิซซ่ามีน้ำพริกเผามีชีสแล้วก็มีนูเทลล่ามีกล้วยหอมมีฝอยทองนอกเหนือจากเครปก็จะเป็นแบบว่าเครปตะข่ายครับลักษณะเหมือนกับว่าแป้งมันจะน้อยคือมันบีบเป็นเส้นๆเหมือนตะข่ายแล้วก็ใส่ไส้แล้วก็ม้วนจริงๆมันจะกรอบร่วนทั้งแผ่นเลย
เนาะ
ใช่ถ้าเน้นแบบว่าไม่กินแป้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยผมก็จัดให้ได้อะไรเงี้ยแล้วก็จะมีแพนเค้กธรรมดาทาเนยเฉยๆแพนเค้กใส่กล้วยลูกเกดวานิลาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชิ้นลักษณะประมาณชิ้นขนาดเท่านี้ครับแล้วก็ใส่ไส้ลงมาในกลางๆแพนเค้กนะแล้วก็เราก็พลิกแพนเค้กพิซซ่าพิซซ่าใส่แฮมใส่ชีสเลยจะมีเครปจิ๋วนะครับเครปจิ๋วก็จะขายอยู่7ชิ้น30 บาทกับ40 บาท
เครปแบบเป็นแบบไม่ใช่สามเหลี่ยมไหมคะเป็นกรวยอะค่ะ
อ๋อมีครับผมคือเราจะม้วนเป็นยาวๆแล้วก็จะหั่นให้ลูกค้าเป็นท่อนๆๆๆๆ
มีลูกค้ามาสั่งอะไรแปลกที่สุดไหมคะ
ถ้าแปลกสุดก็คงจะเป็นแพนเค้กพิซซ่าแล้วครับกินแล้วมันอรรถรสเหมือนกินพิซซ่าแผ่นเล็กอะ
ขายหมดทุกวันไหมครับ
คือถ้ามันจะหมดมันก็เหลือแค่แผ่น2แผ่นเต็มที่ครับเพราะว่าผมทำมาว่าขายวันต่อวันเลยแป้งผมแป้งสดไม่เอาแป้งบูดมาขายคือถ้าหมดวันต่อวันจะเหลือเต็มที่ก็แผ่น2แผ่นแค่นั้นแหละ
ทุกวันนี้ท้อบ้างไหมครับ
ท้อครับมีก็มีบ้างครับส่วนใหญ่จะท้อทางคนที่บ้านมากกว่าถ้าขายก็คือขายว่าท้อไหมท้อตรงที่ว่าเราขายได้ยอดไม่ได้เท่าเดิมช่วงนี้ผมก็เคลียร์หนี้เคลียร์สินแบบว่ารายจ่ายไปเยอะแล้วมันก็เลยบอกว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ก็เลยพออยู่ได้
เคยมีแบบว่าลูกค้ามากินแล้วแบบ complain ร้านหนักๆอะไรอย่างงี้มีไหม
จะมีบ้างอาจจะมีเกรียมนิดๆอะไรเงี้ยเพราะว่าคือถ้าไม่เกรียมเลยมันจะไม่กรอบนะครับกลิ่นกระทะไหม้อะว่ามันจะกรอบกว่าไงแต่ลูกค้าส่วนใหญ่คือแบบมาตรฐานของลูกค้าความกรอบไม่เท่ากันถ้ามีอะไร complain ได้ผมอย่างสมมติผมทำให้ไหม้อย่างเงี้ยไม่พอใจคราวหน้ามากินปุ๊บพี่ทำไหม้นะคราวหน้าผมทำใหม่เลยตอนมันเก่าด้วยมันอาจจะมีพลาดผิดพลาดบ้างอย่างเงี้ย
เคยมีคนมาขอกินฟรีไหมคะ
นี่ครับแต่ผมก็ทำให้นะเพราะแบบเดียวผมไม่ทำให้ร้านเจ๊งแน่นอนอ่ะผลบุญเผื่อว่าจะทำให้ร้านขายดีขึ้นอะไรเงี้ยนะครับแป้งเปล่าทาเนยแผ่นละ15 บาทถ้าเกิดแบบว่า เป็นลักษณะแบบชอบเป็นแป้งหนาหน่อยก็แผ่นละ20แล้วก็ราคาใส่ไส้มันก็จะ2ไส้25ราคาไม่เกิน50
ค่ะ
บาทส่วนใหญ่
ถ้าเพิ่มชีสไปอย่างนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
เพิ่มชิ้นที่ตามลูกค้าเลยครับผมอันนี้ครับอันนี้ก็เพิ่ม20 บาท ผมคิดราคาแบบว่าแบบเหมาโถเฉลี่ยไง ปัจจุบันขายอยู่หน้าโลตัสเสนานะครับแล้วก็อีกที่หนึ่งจะอยู่ตรงแยกวังหินเลี้ยวซ้ายตรงหน้าเซเว่นจริงแล้วจะขายประมาณ4 โมงเย็นกับประมาณเคอร์ฟิวครับประมาณ2 ทุ่มครึ่งก็ขอบคุณลูกค้าเก่านะครับที่อุดหนุนกันมานมนานแล้ว10 กว่าปีถ้าผมไม่มีลูกค้าเลยทุกวันนี้ผมก็คงไม่มีชีวิตอยู่ต่อไปคนเราถ้าไม่ลองครั้งแรกนะครับก็จะไม่มีครั้งต่อไปถ้าอร่อยปุ๊บแล้วครั้งต่อไปก็จะมีมาเรื่อยๆเป็นที่2ครั้งที่3ครั้งที่4จนได้ลูกค้าประจำอยากให้ลองเปิดใจสักนิดนึงครับผมอย่าเพิ่งดูพ่อค้าภายนอกแต่คนเรามันอยู่ที่ผลงานมากกว่าผมว่านะ